สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็รีวิวนะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาพร้อม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที รุ่นที่พี่ๆหลายท่านถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าของค่ายยันมานะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยมากๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย ทางร้านเราเปลี่ยนยางใหม่ให้หมดเลยทั้งสี่เส้นนะคะ พี่ๆท่านใดที่เอาไปใช้งานนะคะ กว่าจะเปลี่ยนอีกนานเลยเนาะ ได้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย หน้าไมล์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันอีกที ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ confirm เลยเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะ ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ที เอ็น วี Direct Injection สี่สูบ สี่จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ตัวนี้รุ่น สี่ ที เอ็น วี แปดแปด นะ ในส่วนของจำนวนเกียร์นะคะ ตัวนี้ เก้า เกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ถอยหลัง ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Power Hydrostatic นะคะ ตัวนี้นะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เบาะหลังคายังโอเคอยู่เลยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สภาพตามรูปเลยเนาะ สภาพตามรูปเลยนะคะ ร้านเราก็ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ ไม่ได้แต่งสีเลยนะคะ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็อุปกรณ์นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้ทางร้านเราติดตั้งให้เป็นผานพรวนนะคะ จับเซตให้เป็นตัวรถแล้วก็ผานพรวนนะ เป็นผานพรวนของใหม่ยี่ห้อ CMT เลยนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมตามนี้เลยนะ พี่ๆหลายท่านน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ แบรนด์นี้เขาดังมากๆนะคะ ยี่ห้อ CMT ได้ไปเป็นขนาด หกคูณยี่สิบสี่ บัวสิบ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ สีแดงเข้ากับตัวรถเป๊ะเลยนะคะ ตัวนี้เนาะผานพรวนสวยๆของ CMT ของใหม่มือหนึ่งเลยตัวนี้ระบบการทำงานทุกจุดใช้งานได้ตามปกติทางร้านเราเทสระบบทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี ที โอ หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกติเลยเนาะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายเลย ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะคะ ในส่วนของราคานะคะ ตัวนี้ตัวรถพร้อมผานพรวนนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะพี่ๆ สี่แส ห้าหมื่นห้าพัน บาทเนาะ ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ พร้อมส่งฟรีทั่วไทยในราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้ตลอดเลยนะคะ อยากจะขอรูปเพิ่มเติม ขอคลิปวิดีโอเพิ่มเติม หรือว่าอยากขอ location นะคะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ให้ชมประมาณนี้เนาะ ในส่วนของคันนี้มีการเก็บสีบ้างบางจุดนะคะ มีการเก็บสีบางจุดเนาะ ทางร้านเราต้องแจ้งบอกไว้ก่อนเลยนะคะ พร้อมใช้งานแน่นอนนะ ในส่วนของตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ พี่ๆท่านใดที่จะมาชมของจริงหน้าร้านนะคะ มากันได้ตลอดเลย ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมาชมของจริงกันได้ตลอดเลย ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ ก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้เนาะ หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ ทางร้านเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้สินค้าชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวให้ชมหน้าไมล์นะ ตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะคะ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาพูดคุยต่อรองกันได้เนาะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะ เดินทางมาชมกันได้ตลอดเลย ตอนนี้ไมล์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงการทำงานนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อยากจะได้ใบมีดดันดินหน้าหรือว่าโรตารี่นะคะ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเนาะ เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้เนาะ เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะคะ สำหรับตัวนี้เราติดตั้งให้เป็นผานพรวนไปก่อนเนาะ ไม่ผิดหวังเนาะ ตัวนี้ได้ไป อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดราคาพูดคุยต่อรองกันได้ อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมก็เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของตรงตะแกรงข้างล่างไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ไฟติดแจ่มทุกดวงเนาะ ประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้ เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกัน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ